สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ผมได้แบงค์ร้อยใหม่ไหมพี่น้อง พี่น้องท่านได้เข้ามือไปแบงค์ร้อยใหม่เพิ่นพิมพ์ออกมาใส่ใหม่นะ งามงามพี่น้อง เป็น เป็นค่ายกับแบงค์ยี่สิบแหละเนื้อของแบงค์ เป็นแบบว่ามีพลาสติกหลายพี่น้องพลาสติกหลาย แต่ว่ามีความเนียนมีความงามก็แบงค์ยี่สิบอยู่ งามดีพี่น้องหัวจะได้น้ำโม เมื่อวานนี้ย่างไปเล่นน้ำโมที่เป็นพ่อค้าน้ำกันเพิ่นว่า เจ้าจะได้เห็นแบงค์ร้อยใหม่ไปท่านโอ้บ่รู้เรื่องเด้อดอก บ่รู้ว่าเพิ่นมีการพิมพ์แบงค์ร้อยใหม่ออกมาใช้ อ่าเพราะว่าบ่ใครได้ค่อยได้ติดตามข่าวดอกเลยว่าซี่พอเว้าปุ๊บมื้ออื่นเช้ามาเนี่ยมีคนมาซื้อ เป็นแบงค์ร้อยใหม่พี่น้องโอ้ งามพี่น้องงามงามคัก ถึงสิเป็นเนื้อพลาสติกหลายก็จริงอยู่แต่ว่านั่นเนาะก็ธรรมดาละเทคนิคการผลิต ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเพื่อป้องกันแบงก์ปลอมพี่น้องมันก็เป็นผลดีต่อเฮานี่ล่ะ ไอ้พวกที่ปลอมเงินก็มีแต่หาปิ้นหาหยังออกมาก็ใช้แต่กระดาษแต่อันนี้มีเนื้อพลาสติกให้เฮาสังเกตพร้อม เนี่ยจุดเนี่ยพี่น้องเป็นพลาสติกเนี่ยจุดหนึ่งร้อยตัวเนี่ย แล้วก็เป็นพลาสติกทั้งใบนะ ก็มีความละเอียดมีความสวยงามพี่น้องโอ้ที่ได้เก็บไว้เป็นมงคลกระเป๋า จังซั่นล่ะเด้อพี่น้องพอของใหม่ของแปลก <laughs> เฮาก็เก็บไว้ เพิ่นมาใหม่ละบัดนี้แบงก์เก่าที่ถูก เก็บ ออกจากตลาดออกจากการใช้งานไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่สะสมแบบใดรุ่นใดก็เริ่มเก็บเริ่มหยังได้แล้วเพราะว่า แบงก์ใหม่เพิ่นก็สิทยอยพิมพ์ออกมาทดแทนแบงก์เก่ารูปแบบเก่า แล้วรูปแบบเก่าสิหายไปจากประเทศเฮาเด้ เก็บไว้พี่น้องเก็บไว้ผู้ใดมักเล่น มักสะสม เอาไว้เป็นของเก่าห้าอีกร้อยปีข้างหน้างัดออกมาประมูลนะใบเป็นล้านเนี่ยสิว่างใดจังซั่นล่ะพี่น้อง เงินใหม่ออกมาแล้วเงินเก่าก็ฟ้าวเก็บผู้เหลือถงอ่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสำบายดีครับสวัสดีครับครับผม